พิธาชัยธวัชแถลงแนวสู้คดียุบพรรควันที่สองสิงหาคมรวมมั่นใจสสก้าวไกลทุกคนอยู่กับพรรคนายพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมถึงแนวทางพรรคก้าวไกลในการต่อสู้คดียุบพรรคว่าในวันที่สองสิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกานายชัยธวัชตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคจะแถลงต่อสาธารณะถึงคำแถลงปิดคดีเพื่อมายืนยันอีกครั้งถึงแนวทางที่พรรคดำเนินการต่อสู้และปกป้องพรรค โดยเอามาจากสรุปคำแถลงปิดคดีที่ยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองหรือปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยืนยันไม่ได้ถอดใจว่าพรรคจะถูกยุบและไม่อยากให้สังคมด่วนสรุปว่าพรรคจะถูกยุบและเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อปกป้องพรรคนายพริษฐ์กล่าว นายพริษฐ์กล่าวต่อว่าพรรคก้าวไกลโฟกัสสองเรื่องคือพยายามทำเต็มที่ภายใต้ช่องทางที่เหลือเพื่อทำให้พรรคไม่ถูกยุบอีกส่วนหนึ่งพรรคก็เดินหน้าทำงานต่อโดยผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร ในเรื่องของการผลักดันกฎหมายใช้กลไกของคณะกรรมาธิการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งกลไกกระทู้ต่างๆเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และเดินหน้าทำงานสนามการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีน่าจะเป็นสนามแรกที่พรรคส่งลงเลือกตั้ง นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าคาดหวังวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้จะเป็นวันที่สังคมไทยจะไม่มีการยุบพรรคอีกต่อไปเพราะพรรคการเมืองเกิดขึ้นได้มีสิทธิ์มีเสียง เพราะประชาชนให้การสนับสนุนดังนั้นหากพรรคการเมืองถูกทำลายลงไม่สามารถมีพื้นที่ต่อไปในสังคมหรือในวงการการเมืองได้ก็ควรจะมาจากการที่ประชาชนเป็นผู้ตัดสินขอให้การยุบพรรคเกิดขึ้นโดยประชาชน อยากให้สังคมช่วยกันโฟกัสว่ากระบวนการที่กกต.ทำไปถูกต้องหรือไม่ เรารับฟังสิ่งที่นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคแถลงคำถามที่สำคัญคือกระบวนการที่เกิดขึ้นเป็น กระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายให้ความเป็นธรรมกับเราในฐานะพรรคการเมืองและให้ความเป็นธรรมกับประชาชนที่เลือกตั้ง สิบสี่ ล้านเสียงหรือไม่ผมยังมั่นใจในข้อกฎหมายและเพื่อนสสก้าวไกลที่จะอยู่กับพรรคต่อทุกคนนายรังสิมันต์กล่าว